สวัสดีครับเพื่อนๆครับที่อยู่ในมือพี่ยามนี้ก็จะเป็นประแจ ขันปอนหรือประแจทอร์คของ Tohnichi บางคนก็เรียก ชื่อที่เราเรียกติดปากก็คือประแจขันปอนจริงๆแล้วประแจที่ใช้ในบ้านเราเนี่ยปกติเราจะใช้ขันออกมาเป็น นิวตันเมตรไม่ใช่เป็นระบบมาตรวัดเป็นปอนด์ แต่ว่าเนื่องจากแรกๆที่เรารู้จักกันก็เรียกว่าแจขันปอนขันปอนเราก็อ่ะขันปอนก็ขันปอนเรียกตามกันไปยี่ห้อ Tohnichi เป็นของญี่ปุ่นที่ราคาแพงนะครับเนื่องจากบริษัท Tohnichi เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ ผลิตประแจทอร์คเป็นธุรกิจหลักเลย นะครับแต่บ้านเราก็จะมีหลุดมาขายในเพจสินค้าญี่ปุ่นมือสองเครื่องมือช่างญี่ปุ่นมือสองมั่งถ้าเกิดเราเห็นเขาขายประแจทอร์คยี่ห้อ Tohnichi แล้วอยากจะซื้อนะวิธีการเช็คขั้นแรกให้ลองดูภาพของเขาว่ากลไกชิ้นส่วนต่างๆยังสมบูรณ์ดีอยู่ไหม บริเวณด้านหัวที่ใช้ใส่ซ็อกเก็ตของประแจทอร์คเป็นยังไงบ้างสลักสลับซ้ายขวาดีอยู่ไหม น็อตสภาพดีไหม การทำงานอันนี้ต้องถามคนขายแหละมันทำงานได้ปกติหรือเปล่า เสร็จแล้วก็ค่อยมาดูส่วนประกอบอื่น ปกติเท่าที่เคยสัมผัสของ Tohnichi เนี่ย รูปทรงก็จะคลาสสิกดูแข็งแรงมากๆเลยเพราะนั้น มันก็ควรจะไม่ขึ้นสนิมหรือไม่ยับเยินจนเกินไปด้ามประแจ ทอร์คของ Tohnichi มีหลายรุ่นมากเลย ก็ขึ้นอยู่กับแต่รุ่นว่าด้ามเป็นยังไงแต่ที่แนะนำก็คือเช็คก่อนว่าตัวสเกลที่เขาใช้ในการวัดเนี่ย ยังมองเห็นชัดยังใช้งานได้ปกติไหมประแจทอร์คที่ทำงานได้ปกติใช่ไหมมันก็ต้องสามารถจะหมุนเพื่อตั้ง ระดับสปริงให้สามารถจะวัดเรียกแรงบิดหรือแรงในการขันน็อตได้ อย่างรุ่นนี้นะครับ คิว แอล ห้าสิบ เอ็น แรงบิด อยู่ที่ สิบถึงห้าสิบ นิวตันเมตรก็จะต้องปรับได้ตามนั้นกลไกในการปรับในการล็อกของ Tohnichi อันนี้เป็นรุ่นเก่าเนี่ยลักษณะกลไกด้ามจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือกลไกหมุนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ ต้องไม่หายไปนะ หรือว่าต้องใช้งานได้นะเราเรียกว่าตัวล็อกมันสมมุติเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะล็อกหมุนเราคลายออกมาอันนี้ก็คือ เราสามารถจะ หมุนตั้งระดับแรงในการขันได้ ถ้าใช้งานได้ปกติก็จะต้องหมุนเพื่อคลายล็อกแล้วก็เพื่อปลดล็อกได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ยี่สิบอันนี้สเกล ไม่ละเอียดถึงขนาดเป็นแต่ละหนึ่งหรือสองได้มันก็สิบ สิบห้า ยี่สิบไปเลยสมมุติเราตั้งยี่สิบ ยี่สิบนิวตันเมตร เสร็จแล้วเราก็ล็อกเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่ยามลองเอาไปใช้งานดูเวลาใช้งานเนี่ยพี่ยามชอบมากเลยเวลาเรากดลงไปนะเสียงไม่ดังกึบกึบกึบ รู้สึกดึงถึงความแข็งแรงเลย มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือซื้อมือสองมาเนี่ยต้องระวังในเรื่องของแรงว่ามันจะเที่ยงตรงไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเสี่ยงดวงกันเองนะ เพราะว่า กลไกของประแจทอร์กอย่างที่เราเข้าใจนะ ข้างในเนี่ยมันก็จะมีนกกระจอกสับดึงสปริงไว้ เวลาที่เรากดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแรงที่เราตั้งแล้วก็สปริง เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันใช้งานมานานเนี่ยสปริงมันมีโอกาสล้า ใช้งานเยอะจะมีโอกาสล้าได้ มันอาจจะขาดความเที่ยงตรงไปบ้าง วิธีการปรับค่านี่เราทำกันไม่ได้ ก็ต้องส่งไปให้คนที่เขารับบริการปรับซึ่งแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายอาจจะแพงกว่าตัวประแจที่เราซื้อมือสองมาก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเสี่ยงดวงกันเอง อีกอันนึงที่แนะนำนะครับสำหรับประแจทอร์กเวลาใช้งานเนี่ยจะเห็นว่ามันมีลูกศรนะ คุณใช้สำหรับการขันเข้าอย่างเดียวเท่านั้น คือบางคนถามว่าประแจทอร์กเนี่ยโหมันมีแรงเยอะเนี่ยเอาไปขันออกได้ไหมหรือว่าไปใช้งานเหมือนกอกแกลกเลยได้ไหมอันนั้นไม่ได้ครับประแจทอร์กเอาไว้สำหรับการใช้งานที่ต้องการขันเข้าเพื่อความแม่นยำอย่างเดียวอย่างเช่นว่าขันฝาสูบ ขันฝา ไอ ดี ขันน็อตตำแหน่งที่ต้องการ วัดค่าน็อตที่แน่นอน ถ้าเรารู้จักเลือกใช้เครื่องมือช่างที่ถูกวิธีรู้จักว่าเครื่องมือช่างแต่ละอย่างลักษณะการทำงานยังไง เราก็สามารถจะเลือก ซื้อเลือกมาใช้ได้โดยที่ราคาไม่แรงเกินไปแล้วก็งานสำเร็จขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เราพบกับคลิปเครื่องมือช่างได้จากช่องเราข้าวเดินช่าง สวัสดีครับ